สวัสดีครับ ผมครูปิยวุฒิปัญญาพี่นะครับ วันนี้จะมานะครับสอนการแกะสลักนะครับ ใบไม้นะครับ รูปแบบของ ใบเฟิร์นนะครับ แต่ใบเฟิร์นวันนี้เราจะมีความพิเศษนะครับ แตกต่าง กว่าใบเฟิร์นอื่นๆนะครับอุปกรณ์นะครับที่เราจะใช้ในการแกะสลักใบเฟิร์นนะครับ วันนี้นะครับ วัตถุดิบหลักเลยนะครับ ของเราก็คือแครอทนะครับทำไมต้องเลือกแครอทเพราะว่าแครอทเนี่ยนะครับเป็น วัตถุดิบนะครับที่หาได้ง่ายนะครับ และมีราคาถูกนะครับ ส่วนที่รองมาจากแครอทก็คือมีดสำหรับแกะสลักครับ มีดสำหรับแกะสลักนะครับ เรานะครับสามารถเลือกใช้นะครับ มีดที่เราสามารถนำมานะครับ ประยุกต์ใช้หรือว่านำมา แกะสลักโดยนะครับ เลือกจากมีดคว้านก็ได้นะครับ แต่นะครับความผิวความแตกต่างจะไม่เหมือนกับมีดแกะสลักนะครับ เนื่องจากมีดแกะสลักจะมีลักษณะของใบมีดบางนะครับ มีดขวานจะมีลักษณะของ ใบมีดจะหนานะครับ แล้วก็จะมีลักษณะของปลาย ใบมีดนะครับ จะมีความโค้งครับ แล้วก็อีกอันนึงนะครับ ก็คือมีดนะครับ มีดสำหรับหั่นนะครับ หรือมีดสำหรับปอกนะครับ เราก็จะใช้สำหรับในการนะครับ หั่นตัวของวัตถุดิบคือแครอทนะครับ แล้วก็เขียงนะครับ เขียงเราก็จะใช้สำหรับรองนะครับ เวลาเรากรีดนะครับ ออก สร้างรูปทรงหรือทำโครงสร้างของใบครับ ในส่วนของนะครับการเตรียมนะครับ เตรียมส่วนวัตถุดิบนะครับ ในการที่เราจะนำไปออกแบบนะครับ หรือว่าเราจะวาดแบบลงแครอทนั้นนะครับ เราก็จะ มีวิธีแล้วก็เทคนิคในการหั่นอยู่2แบบครับ แบบแรกคือเราจะตัดแครอทก่อนแล้วเราก็จะหั่นนะครับ ตามความยาว อีกวิธีหนึ่งนะครับ อีกวิธีหนึ่งเราจะใช้วิธีการหั่นแบบเฉียงครับ หั่นแบบเฉียงคือเราจะได้เนื้อที่นะครับ ในการ วาดรูปของใบเนี่ยก็คือเนื้อที่จะกว้างกว่าการหั่นแบบตัดครึ่งแล้วก็มาหั่นตามขวางครับ นะครับ ขั้นตอนแรกนะครับ เราจะหั่นนะครับ หั่นแครอทนะครับ ลักษณะของนะครับ หั่นแบบเฉียงนะครับ วันนี้เราจะสอนแบบหั่นแบบเฉียงนะครับ เราจะได้เนื้อที่นะครับ กว้างกว่านะครับ การหั่นเนี่ยนะครับ เราก็จะหั่นนะครับ ความหนานะครับ ประมาณนะครับ ครึ่งเซนติเมตรนะครับ เมื่อเราหั่นนะครับได้ ส่วนของใบที่มีลักษณะเฉียงแล้วนะครับเราก็จะ มีในส่วนของการออกแบบนะครับออกแบบรูปทรงนะครับออกแบบรูปทรงของการ ทำเป็นใบ เมื่อเราได้ใบเรียบร้อยแล้วครับเราก็จะมานะครับทำนะครับ ลักษณะของใบเฟิร์นนะครับใบเฟิร์นที่มีลักษณะของกลีบกนกนะครับกลีบกนกคือจะมีความพลิ้วนะครับเราก็จะใช้วิธีการเดียวกันกับทำหยักริมใบครับแต่มีความพิเศษนิดนึงนะครับก็คือว่าหยักริมใบเนี่ยนะครับเราจะมีลักษณะของการปาดลงมานะครับแล้วก็เว้นช่วงนิดนึงแล้วก็กรีดลงมาอีกนิดนึงนะครับก็จะมีลักษณะของความโค้งครับแต่นะครับในการทำให้เกิดลวดลายต่างๆนะครับอีกส่วนหนึ่งเนี่ยถ้าสมมุติเราใช้มีดขวานถามว่ามีดขวานใช้ได้ไหมมีดขวานใช้ได้ครับแต่มีดขวานเนี่ยไม่ค่อยมีความพลิ้วไหวมากเท่าไหร่มีดขวานเขาบอกอยู่แล้วครับมีดขวานใช้สำหรับขวานนะครับขวานเมล็ดขวานอะไรพวกนี้ครับที่นะครับเอาในส่วนของส่วนที่รับประทานไม่ได้เอาออกมานะครับ วันนี้ก็จะฝากไว้เพียงเท่านี้ครับสวัสดีครับ